ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เพิ่นก็เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 ค่ะ นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2568 เป็นพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเป้าหมายก็คือเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมส่งเสริมให้ชุมชนค่ะมีความเข้มแข็งและก็ยั่งยืนโดยมีการมอบธงตราสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดินและพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อประดิษฐานในหมู่บ้านนับเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนในชุมชนค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติในการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดและการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องพร้อมกับปล่อยขบวนรถเชิดชูเกียรติเพื่อนำพระฉายาลักษณ์และเงินพระราชทานขวัญถุงไปยังหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ได้รับเงินพระราชทานเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ค่ะได้ร่วมแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พิธีเทือนี้ค่ะได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินและประชาชนจากหลายพื้นที่ค่ะเขาร่วมย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศก็ย่างที่เห็นค่ะเต็มไปด้วยความปลื้มปิติและก็ความภาคภูมิใจค่ะ